สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเปา iHAVECPU ครับ มีลูกค้า request มาว่าขอแบบงบประมาณสัก 25,000 ได้ไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เลยเป็นอยู่ในช่วงที่ราคา 24,900 บาท สเปคนี้เป็นสเปคเริ่มต้นที่ผม recommend ไว้ ถ้าอยากจะอัปเกรดเพิ่มเติม ก็สามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด CPU เป็นพระเอกตลอดกาลกับตัวนี้ครับ Intel Core i3 10100F 4 Core 8 Thread 4.3 GHz Turbo ตัวนี้ประสิทธิภาพก็คือเท่ากับประมาณ i7 7700 BIOSTAR H510M Motherboard มันเป็นเมนบอร์ดตัวราคาประหยัด CPU ตัวนี้ i3 10100F ที่จริงแล้วผมให้มันจับกับ H410 ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราเผื่อไว้ให้ เพราะว่า H410 นั้นมันไม่รองรับ Gen 11 RAM จะเป็น 16 กิกจาก Kingston ครับ รันบนระบบ Dual Channel Bus 2666 MHz เซตนี้ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็ม การ์ดจอ Gigabyte GeForce GTX 1650 ตัวนี้ RAM 4 GB GDDR6 ครับ แรงกว่า 1650 ในล็อตแรกนะครับ ที่เป็น GDDR5 Power Supply FSP HV Pro 550 วัตต์ ตัวนี้พร้อมมาตรฐาน 80 plus นะครับ SSD จาก PNY ครับ ขนาด 480 กิกเป็น SATA 3 นะครับ Read Write ก็ประมาณ 500 เมกใครอยากอัปเกรดเป็น NVMe อัปเกรดได้ ใครอยากเพิ่มความจุเพิ่มได้ ใครอยากเพิ่มฮาร์ดดิสก์เพิ่มได้ เคสเป็นของตัว MONTECH X2 Black ฮะ จะเป็นตัว 2 พัดลมแบบนี้นะครับ ขนาด 140มิลลิเมตร2ตัวข้างหลัง 1 ตัวครับ ขนาด 120มิลลิเมตรข้างในนะครับ จะสังเกตเลยว่าเป็น Intel i3 10100F ครับ Mainboard BIOSTAR H510 ตัวนี้เป็น Stock Cooler นะครับ RAM 16 GB Bus 2666 เป็น Dual Channel การ์ดจอลงมาข้างล่างครับ จะเป็นการ์ดจอตัวนี้จะเป็น Gigabyte GeForce GTX 1650 ครับ RAM 4 GB GDDR6 ต่อไฟเลี้ยง 6 pin 1 ช่อง SSD 480 GB อันเนี้ยมันจะเป็นสเปคที่พื้นฐานนะครับ ทุกอย่างสามารถที่จะอัปเกรดได้หมด เดี๋ยวผมขอทดสอบ FiveM ก่อนแล้วกันนะครับ Full HD 1920คูณ1080 ส่วนใหญ่เป็น High นะครับ 60-70 เฟรมว่ะ เห็นไหมถ้าขับรถเล่นแล้วการ์ดจอยังวิ่งไม่เต็มเลยฮะ การ์ดจอวิ่ง 60%แต่เฟรมนี่ก็คือประมาณสัก 70 เฟรม ลองพิจารณาดูฮะพี่เปามองว่ามองแล้วมันก็ไม่น่าเกลียดอะไรครับเล่นได้ 60-70 เฟรมครับ กับการ์ดจอที่เป็นตัว 1650 นั่นเอง มัน 4 core 8 thread นะครับ มัน stream ได้อยู่แล้วฮะ เมื่อก่อนพี่ทดสอบ i5 Gen 3 ยัง stream ได้เลยนึกออกปะแต่มันดันอาจจะเหนื่อยหน่อย Battlefield V แบบ Multiplayer กันดีกว่าฮะ Full HD ปรับ Ultra ที่โหมด Multiplayer 60 กว่าเฟรม เฮ้ยโอเคเลยนะ ไม่แย่เลยนะฮะ ไม่แย่ฮะ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรในการปรับภาพแบบ Ultra ครับ มันก็เล่นได้ประมาณ60 เฟรม Player Unknown Battleground ฮะ Full HD 1920 คูณ 1080 แล้วปรับทุกอย่างเป็น Very Low ครับ ไปดูกันว่าเครื่องนี้จะทำได้กี่เฟรมฮะ ขอลงพื้นหน่อยเหอะ อยากรู้ว่าเฟรมเท่าไหร่ฮะใจเย็นเพื่อน ซัดก่อนละนะครับ Last shot ดิ Last shot last shot 120 เฟรมฮะ การ์ดจอยัง 78%อยู่นะครับ ประมาณเนี้ย 100 เฟรมเมื่อกี้แบบบูให้ดู เอ้า ก็ถือว่ามันก็โอเคกับราคา พี่พูดอย่างนี้ละกันในงบที่ 24,900 บาทนะครับ มันแกว่งมากเลยครับ range ของ frame rate นี่คือตั้งแต่ 100 เฟรมจน 200 กว่าเฟรมกูอย่างชอบเลย PUBG เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมฝากเครื่องนี้ไปด้วย 24,900 บาทนะครับ รองรับการอัปเกรดได้ทุกอย่างตามความต้องการที่ iHAVECPU เจอกันครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ